สบายดีพี่น้องสุขสุขคนเมื่อนีมาสิมาพัเบิงผัวสวนป้าหนูอยู่ในลักษณะชิมหาเฮาเองเนาะพี่น้องบกคิดว่าปรชาชุนลักษณะชิมหาเฮาจะพัฒนาได้ถึงขนาดนี้ได้พี่น้องอันนี้บวากรบโบหู้บุมากกระโบเห็นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ค่ะของป้าหนูโอ้พี่น้องเอ้ยอันต้นมะม่วงผลก็มีแต่ต้นงามๆได้หน่อันนี้ต้นมะม่วงเนาะพี่น้องเนาะมีต้นมะม่วงนี่โอ้อยากบอกว่าเกือบเป็นสี่หาลอยต้นเด้พี่น้องเป็นหัวเป็นสวนเลยแล้วก็ะ ยังจะมีน้องน้าโอ้เมื่อนี้มาป่ามาดงผันมาผมมาพอะกับโอ้สบายดียิงลาวยิงลาวโอ้ยยิงลาวพี่น้องไปใส่กับน้องหนุ่งสินเนาะพี่น้องหนุ่งสินผาเบียงโอ้ยิงลาวแน่นอนอลีอันนี้มาเบิง่งสวนปานูนะพี่น้องเนาะสวนป่านู่นเห็ดเกษตรแบบพอเพียง่นยังได้อ,อันพาะ พออันมะเขียบโอ้แน่นอนอะไรเบี้ยมะเขียบพิ่นเห็ดโอ้คักอะไรเป็นน้ำพลกาได้น้องเพิ่นกัป้าเพลลายลายได้พี่น้องเลยเมื่อนี้หันมาเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้องน้ำสังเกตได้น้ำจนเขียวเพราะว่าปลามันหลายพี่น้องน้ำไหลสะอาดต้นใหม่พี่น้องพรอันนี้เขาเิ็นเกษตร เกษตรพอเพียงเราพี่น้องมาเครื่อมาแข่งนี่ก็จะเก็บไปขายอยู่ตลาดพี่น้องสั่งเศรษฐก,กิจครอบครัวได้ดีอะไรได้นี่อันนี้เป็นอาชีพอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเดินชวนเอาแบบอย่างได้นีพ่อพี่น้องแผ่นดินของเพิ่นเพิ่นจะบ่ไะ้ใหหว่างเลยเนาะพี่น้องอันนี้คันแทนน้องเพิ่นก็จะปลูกพักปลูกมีไปนําหนทางแบบบ่ได้ซื้อเลยมีแต่แบบว่าขายพี่น้องเลือกกินก็เอาไปขายหัวสิงไข่โอ้เน่นอน นีเครื่อนหมักแตงป้อนนี่โอ้จะพาไปเบิ่งสวนทางนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่พนเพ,พิ่นเห็ดปุยอินทรีเพิ่นไหวแล้วพี่น้องเพิ่นกอจะวางนี่โอ้มักแตงเพิ่นปลูกกระปุกใส่ขี้ดินไปเลยพอพี่น้องเพิ่นกระอยระายุเพิ่นก็หลายเะไรพี่น้องหักกันมันก็ยังบนเนื้อความดูความมันเนาะพี่น,อน้องเนาะคลื่อนไปหลายๆคนก็ะชิ่วป,ปนูดีเนาะพี่น้องปนูลักษณสิบหาเฮานี่ โอ้มื่อนี้ิ่นมีคนมาเที่ยวชมลายได้หัวสวนเพิ่นเห็ดคักค่ะอันนี้มาเบิง่งสวนมักโมเพิน่นหรือมักแตงเพิ่นพี่น้องมาเบิ่งกันเด้อไปเบิ่งนํากันเลยโอ้แน่นอนแน่นอนขนาดโอ้มักแตงกับใหม่เนี่พี่น้องนี่ซัมเน่ก,กับเป็นลเลยโอ้คือสีหวานค่ะเว้ยโอ้ลายอะไรีเฮ้ยโอ้นี่คนเห็ดเป็นพี่น้องมักโมมักแตง เป็นหมากบดเลยโอ้ในไรกระยาทนได้มากเลยขอเด็ดนี่เด้อโบไรหลักเด้อพี่น้องเด้อของธรรมชาตินี่จะพ่อว่าสื่อว่าของปนูที่ไปน,นัง่งขายอยู่ตาลาดรักษานคสิมหา้านี่มันเสนะพี่นอ้องเพราะว่าเพิ่นได้น้ำสะอาดจากน้องเพิ่นเองขึ้นมาคดเลยกัหลกักการนี้โบได้ก็คือความดุความมันนี่คอยเส้อว่าลยคนกับซื้อชื่อโบไ้เขามาเนาะพี่น้องเนาะโอ้ในโอนนอรนนีเด้หัวสวนเพิ่น ไปแนมเขาแนมไปทางไหนนี่ขยามักซ์ลีกับเมนที่เป็นทางห้างที่เขาแนมเห็นนี่ห่างมันนี่คือมักซ์ลีเนาะพี่น้องมักซ์ลีเพิ่นปลูกมักซ์ลีขายขยามักแตงอีงที่เอามักแตงไปขายเนี่ยพี่น้องโอ้แล้วเข่ามาทั้งหนาฮะก็จะเป็นโอ้หมักแตงเพื่อกระโดดแท่นี่ปลูกหมักแตงขายกบมังม่วงมักซ์ลีหมักบัวเพิ่นปลูกนะเพิ่นยังมีสวนหมักผ้าอีกป้ามักแตงพี่น้อง จะมาเบิ่งทางนี้แห้งงามนี่ปอหมกักผิกมักผิกพี่น้องมกักผิกมักเคืองอ้โท้อเ,เปิดไ่ได้เปิดเฮียนสอนคนบ่เนาะสมาขักแต่แถอนี่น่ะโอ้โหจะจับไปเบิ่งด้วยมักแตงทางน่าฮะ,ะนะมักแตงหลักสาบอยู่เพี้ยขี้ดินขี้ดินนี่น่ะนะขากลีได้นี่ทางนี้ยังบนแด้งงามเนี่ยฮะกะขืน โอ้ยหมกผีก,กับพี่นอ้องแค่หมกรเรียกกระโดดเถนี่้็มีรางวัลพออยากหายปนุผมได้หนีเนาะพี่น้องเพค่นพัดดูก็เรียกกระโดดเถนี่บักผีกับโอ้เนี่ยต้นบักผ้าพันพิ่นไก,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 ก่ก็พี่น้นองเมื่อนี้เขาก็จะพาไปเบิง่งเนาะพี่น้องพาสีน้ำก้นยิงลาวไปพาไปเบ,บ,บปิ่งหัวเบิ่งสวนเพิ่นยังปลูกหญ้าอีกปลูกพักพื้นดินของเพิ่นนี่แม่นบ่ได้ว่างเลย ปลาหนูบดได้ธรรมด,ดาเนาะเทียบวัตด,ดุกระเดียกระโดดแท่นอ๋อบัธรรมดาเด้อพี่น้อ,ดดดนงองเด้อเกษตรกรของหลักสามสิบหาเฮาอันนี้ของแท้เลยพี่น้งองโอ้โหอันนี้เพิ่นก็นยังเงนินปลูกมึกพกริกเนาะไว้เนาะเป็นเบี้ยร์มึกพริกพ้าอิตูโอ้มีแต่แนวกินได้เบิดได้นี่เนาะกุ๊กหมึกผ้าเพิ่นกระไล่อะไร ไปใส่ยิงแล้วไปบึงน้องบัวบอโอ้มีแต่นแนวขัขขดๆเริ่มป <c oughs> นูละเห็นนะพี่น้อง <c oughs> สิพาไปบึงสวนมะข่าวก <c oughs> อเต้นมะม่วงนี้พนจะปลูกไว้อยู่ประมาณ หาล้อยต้นพี่น้องหมักร้าวนี่ก็เป็นพันเผ่นวาได้ใ้เจ้าของสวนมือผ่นบอกว่าเนาะพี่น้องเลยมาเลาะอ,อยู่กับผีกับพี่น้องท้องคนเท่านี้แหละพี่น้องเบิ่งมาเบิ่งอันนี้ก็ที่เทาแนมเห็นที่เป็นต้นไม้ยืนได้นี่ก็คือต้นหมักม่วงเนาะพี่น้องต้นหมักม่วงอันนี้ก็จะเป็นพามงว่าผ่นเรษฐกิจเผ่นพ่อเพียงแหงอันนี้เนาะงวัวมเมื่อกี้นี่ยังเต็มอยู่ในนี่ งัวเพลนกามีอยู่มุมนันหาแล้วหาสิบกโตเนาะพี่น้องก่จะไปฝนแหละหลังจากเขาแนมไปนี่ค่ะเป็นต้นมะพร้าวน้ะพี่น้องค่ะก็คือชิไปบ่เหาะดอกเพราะว่ามันไกลเลี้ยวมือหนาสิพ้าเขาไปเบิ่งสวนมะพร้าวเพิ่น,พน,นเพิ่นต้นมะพร้าวเพล่นลอยต้นพี่น้องเพิ่น,นจะปลูกไว้เป็นสวนเลยเฮาก็หลายคนกับ่บได้เข้ามากับ่บได้เห็นได้พี่น้องว่าว่าบ้านเท่ากับจะินไปเพียงนี่เนาะ นี่เกษตรตะกรอนของแท้เลยอยู่ได้วนี่สังเเตะกิจตะกิคขอบครัวที่แบบดีอุดมสมบูรณ์ค่ะแอรลีพี่น้องโพแนมันทางได้กะมีแต่ต้นไม้นาอพี่น้องแบบแน่นนขนาดเลยเพิ่นปลูกมาอันต้นไม้นี่เพิ่นบ่ได้ใส่พุยใส่ยังได้เพิ่นา่ากอ็อาศัยขี่งัวที่เลี้ยงเมียนหาซิโตนี่นาอพี่น้องเลยค่ะเอามาใส่ต้นไม้เห็ดให้ต้นไม้นะ่างามแนมไปบนไดก็มีแต่ เป็นตะเบิงได้ไพี่น้องปนูก็เห็นให้เพิ่นนั้นมีป้อเหินเหินผลปฏิบัติิตธรรมดาเด้พี่น้องเป็นขลือหาดอย่างหนึ่งเลยนี่แหละ,ะโดยอาชีพเดี๋ยวก็ด้วยซองมือนะพี่น้องเกษตรกรของแท้ของปนูได้พี่น้องเฮากับยุรักษ์ธรรมที่หาเฮากับบริสุทธิ์ได้ข่าวมาได้พี่น้องกับบริสเห็นว่าความจเจริญของเพิ่นถ้เป็นใดๆป้อแนื่อนนอนขนาดมือนี้ก็ได้โอกาสเข้ามาแล้วก็ เอาสำนีซะก,ก่อนนาะพี่น้องมือหนาก็จะมาหาผืนโดยตรงแลวก็จะมาสัมผัสผืนโดยตรงพี่น้องเอ้าจะได้ก็ฝากติดตามกันก่อนน้องพี่น้อง